มาสั่นกดนี่ก็ได้
เอาละ โอเค
เพิ่มเสียงลดเสียงนะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค อืม ปิดได้เลย ก็สิเอาหน่อยแท้1 นาทีหนึ่งวันนี้นะ
มันสิส่งบ่ได้ซะแล้วท่าน
เล่นสกีของประเทศ ออสเตรเลียที่เมือง คริเชอร์
คันผู้ใดเล่นบ่เป็นน่ะนั่นน่ะเขามีแบบลากไปเลยก็ได้ท่าน
เออนั่นน่ะ
ลากขึ้นไปทางเทิงก่อน
เออลากขึ้นไปแล้วกัน
ขึ้นมาน่ะ
ม่วนกันม่วนกัน
อันซุ่มหลายๆอันมันปั้นเอง ปั้นขึ้นมา
อืม อันนี้ก็มี อืม อืม บ่โอ้เรดบูล ขายดีเนาะ ยมเพิ่นบ่เฮ็ดยี่ห้ออื่นมาขายแน่มาขายแข่งให้เจ้านะ อืม
ดี snow พุทธอ่ะนักเรียนเขาอะไรเรียก long weekend นั่นนี่เนาะ long weekend Lion เลีย ski lodge พี่แม่นเบิดเลย Give way sneaking hole peace
แดงมันปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้
แดงๆปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ พี่ ก็ตายแล้วเนาะไหลลงมานี่ ทางนี้ยังไม่มีฮะ
ข้ามขาไปตรงนู้นด้วย
อ๋อมันจะปลิวข้ามไป เสาแดงๆนี่คือเสา วัด ความหนาแน่นของหิมะ จะสูงกี่เมตรโอ้โห รัสเซียน รัสเซียนครีก
แต่น้ำจะเย็นมากเลย
คลอง
เหมือนน้ำแข็งละลายค่ะ
ว่าจะลองชิมดูอยู่แต่คนเท้าคนเยอะเหลือเกิน <laughs> อ้าวอันนี้มีประปราย นี่คือหิมะมีประปราย
จะเหมือนน้ำแข็งใสไหมคะ
เหมือนน้ำแข็งใสนะเอา ให้โยมเพลินเอานั่นมาเอาไอ้
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำ เหลืองน้ำเขียวนะ <laughs> เอลบูบอยคูมาเมื่อหนานกไหม ขาวโพลนเลย นก มากินอะไรที่ เขื่อน น่าระวังจิงโจ้ next 5 kilometer be careful kangaroo <laughs> be careful kangaroo บ่ตายบ่บัดนี้ แมงแอลเวน อิสกาคือแคนเบรา
Use any lane to turn right onto Fairbairn Avenue.
เป็นคริสเตียน แคมเบลซิตี้
Continue on Fairbairn Avenue for 1.5 kilometres.
ในโรงเรียนดันทรู แคนเบรา ออสเตรเลีย
Memorial
Memorial Yeah.
Parliament House อยู่ตรงด้านนี้นะคะ
City Center War Memorial
Exit the roundabout onto Limestone Avenue.
Spot Canberra.
Continue for 3 kilometres.
Follow the map.
ไปตามแผนที่ บรูท
Head west on Remembrance Driveway, Wakefield Avenue towards Northbourne Avenue, A23, then use the right two lanes to turn right onto Northbourne Avenue.
เราจะไปตาม แผนที่แล้วแหละ ควีนโอไร ไป ไปสู่ไปข้าพเจ้า
เออ ไอ้ยังอยู่นี่อยู่ไส
Continue on A23 for 1.5 kilometers.
ฮะ
รถไฟ
ไปยัง
รถไฟฟ้า
ฮะ
บริการชุมชน
ก็
เป็นฤดู ใบไม้ร่วง
มันตัวว่า
กลางกรุงแคนเบอร์รา เมืองหลวง ของออสเตรเลีย จะไม่ฉูดฉาดเท่าเมลเบิร์น ซิดนีย์ <coughs> บริสเบน และเพิร์ธ เป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่ เลยบริหารจัดการวางแผนด้าน ได้ดีและสวยงาม ทุกอย่าง วางแผนการเพื่ออนาคตทั้งสิ้น
In 500 meters, turn left onto Moat Street. 200 meters, turn left onto Moat Street.
คือ
แผนที่
วันนี้ซีดีไลฟ์มาเลยนะ
เคลื่อนเลนเคลื่อนเลน
See that Watson Street, a Watson Hotel.
ดีงามดีงาม
แม่ว่าแต่
ใกล้จะถึงแล้วดีงาม
อันนี้เป็นทะเลสาบที่ขุด
ฮะ
เอาทะเลสาบอันนี้ใช้ขุดเอา
อ๋อ ก่อน ถึงไอ้
The Lake Griffith
วัดธรรมทโรอยู่ทางซ้ายมือ เขาเป็นคนไทยมาสื่อ300 ล้าน
อันนี้เป็นอะไรนะข้างในนี่ เป็นอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
ชื่อโรงแรมอะไรครับ ไม่ใช่สี่เห็นผมว่า ความผ่าน
อ๋อ
300 ล้าน300 ล้าน
300 บาท
บาทที่เรียกว่า300 ล้านว่าบาท
In 500 meters, take the Parksway exit towards Belconnen, Tuggeranong.
Commonwealth Park อ๋อ Commonwealth
300 ล้าน
Exhibition Commonwealth
Take the Parksway exit.
บัน อ่า ตุกกระนอง
Continue on Parksway.
บันคอนเนลโฮเทล เมืองหลวงแทนที่ว่าคนสิหลายวุ่นวาย traffic jam เนาะว่ามี <laughs> เมืองหลวงก็เป็นเมืองสงบบัด
ที่นี่กลางคืนเงียบค่ะ
เออ เมืองหลวงเป็นเมืองที่เงียบสงบไม่ก็บ่มีไผอยากมาอยู่ซับเพราะมันบ่ม่วน
มาเซียมาสโอ
เมืองข้าราชการ
ว่าอาจารย์ซีรีส์มาสิมาวันไอเดือนสิงหาป่ะครับ ไปเอามาว่าสิ เป็นของซ้อม
นะ
ว่าสิ
ว่าเอาล็อกสาร
นี่ครับผม
ตามมา
คุณมาพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคุณ ครับ เออโอ้คนใดนี่เหรอเนาะ
The Black Mountain Telstar Tower
Use the left lane to take the Tourist Drive 2 Slip Road, then turn right onto Lady Denman Drive.
Better view at the Parliament House than Telstar
ภาษาก็บอกครับ
นะ
ว่าเอาตัว มันรับมาทำไมว่าเอาที่สูง
เอามาโดดเอามาหลายโดดดิ ผมมาละ
Turn right onto Lady Denman Drive.
แต่ว่ากันนะเพื่อเราแต่ว่าเอาในส่วน
Right.
What were you saying, Carl?
Watch for bicycle.
What were you saying?
I said the better view of the Parliament House than Telstar Tower.
Oh, yeah, Black Mountain, yeah.
มีเวลาอยู่
เสียเสีย
Meters, continue straight to stay on Clunies Ross Street.
แต่ต้องไป ตอนกลางคืน ไม่ไม่ไม่เขาจะมีกล้องใหญ่ ๆ ให้ดู ก็ไปแม่ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วมา มี
You can explain.
Heartbroken, heartbroken.
Oh,
Oh, yeah.
heartbroken.
Yeah.
เอาอ่านดูบัดนี้อธิบาย Can explain.
Dog shit and English.
Stress,
Stress.
stress, upset.
Oh, upset.
Yeah, anguish.
Angry.
อเล็กซันเจอกัน
That's the name.
เนียนเนียนท่าน
The
หืม
เนียนขนาดคือสวยแท้
<laughs> โอ้มันบกกลม ลูกนิมิตยังบกกลมตัวนี้ไหม
บ่เอากลมแล้วเอางามสิเหรอ
นะ เอานั่งนั่งนั่งถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ
เมืองอะไรนะ
โกลเบิลค่ะโกลเบิล
โกเบิลโกเบิล
เมื่อก่อนนั้นมันไม่ได้อยู่ที่นี่มันย้ายเพิ่งจะย้ายมาอยู่ตรงนี้
แกะใหญ่ อ๋อ
มันยางมาก
มันเดินมาอยู่ที่นี่
ใช่
อ๋อแกะใหญ่
เขาย้ายมา ในนั้นจะมีร้านขายของค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยแต่ขนมัน
น่าจะเห็นยังอยู่วัดโน่นน่ะเห็น แน่เหลือนาเฮ็ดเป็นพิธี อยู่เจริญศิลป์ยังไง
<coughs> มีป่า อุโมงค์ก่อนเข้าซิดนีย์
แดงสีขาว
เออ
แดงดีแท้
จังเห็นหุงดีบ่ ปกติก็ใส่สีแดงๆเด้เนาะ โอ้มีรถสวนเพิ่น
คนละข้างค่ะ
โอ้พี่ คนละทางคนละทาง ปิดมาเดี๋ยวนะ
อาจารย์อย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวสวยตรงนั้นสิ
อุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์จะเข้าซิดนีย์ป่ะ
ใช่ค่ะ
จากแคนเบอร์ราจะเข้าซิดนีย์
ไกลอยู่นี่ อาจจะ10 กิโลก็ได้
เว้ยเมื่อนั้น
เออโยมไม่ทราบ
ฮะ
How long is the tunnel?
Oh, about 8 kilometres, I think.
คุณบอกว่าประมาณ8 กิโลค่ะ
เนี่ย โอ้8 กิโลเมตร
Is it under the water?
No.
No.
เนาะ
ไม่
แก้ปัญหาจราจรมันเนาะ
แล้วก็จะมีพัดลมดูดอากาศค่ะอาจารย์เห็นไหมคะ
ว่าเนาะ นั่นดิ เออ
ไม่ให้มัน
อืม อืม
ไปวันนี้โด4 กิโล
อืม
4 กิโลไม่น้อย
ค่ะ
ไปวันนี้
อาจารย์ว่าอะไรนะคะ
4 กิโลเมตร
ไปอินโดมันเข้าอุโมงค์ยาวที่สุดของอินโด 4 กิโลกว่า
4 กิโล อ๋อเหรอคะ
4 กิโลเมตร
รถไฟเขาเป็นรถไฟเร็วใช่ไหมคะ
ไปถึง ไปถึง จาการ์ตาวันหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงเองระยะทางกี่กิโลคะ
100 กว่ากิโล
โอ้เร็วนะคะ
เร็ว
อันนี้เป็นอุโมงค์รถยนต์
แล้วค่ารถไฟแพงไหมคะอาจารย์
ก็ ประมาณ700 บาท 600
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามเกินนี้
เออ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห
อ๋อ
เป็นต้นองุ่นค่ะ
ตอน
อ่าล่ะ
เห็นไหมทำเป็นต้นลายต้นองุ่น
มี
แถวบ้านโยมอยู่ใกล้สวนไวน์
ตอนนี้อาจารย์
อ่าอ่า
ค่ะ
มา
มีไร่สวนไวน์
ไม่ได้อาจารย์ วันนี้
ไม่มีโอกาสพาอาจารย์ไปแถวนั้นก็สวยค่ะ
มี ป่วย เอา
เป็นไร่ไวน์เขาทำเป็นแบบเป็นขั้นภูเขาอะค่ะ
อืม เออ
ส่วนคนป่วยไป อาจารย์ส่งไปได้
เป็นสวนไวน์ที่ดังที่ในออสเตรเลียค่ะ
อืม เอาไว้โอกาสหน้ามาละ
ไว้โอกาสหน้ามาแล้วโยมนิมนต์ไปฉันที่บ้านนะ
อืม
จะได้พาเที่ยวแถวนั้น
โอเคเด้อ ส่ง ส่งไปแล้วบาดนี้ต้องไปให้ผู้หน่วยเพิ่มเติมออกข้อความส่งให้แล้ว
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเคแล้ว ได้
อาจารย์ต้องรีบกลับมานะเดี๋ยวบุ๊กแขกไปขับรถไม่ไหวไปไหน
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขายังไม่รู้จะทำแบบนี้ได้นานอีกเท่าไหร่
เออ
เตรียม
ไปเองว่า
แต่ใช้คนแก่ไม่ได้เลย
เตรียม
มันมี
เตรียมตัวตายนะคะอาจารย์
ว่าอยู่มันเป็นอะไร
รู้ขับรถ เขาบอกว่าไม่รู้จะอยู่ไม่รู้จะทำอย่างนี้ได้อีกนานเท่าไหร่
อ๋อ ตายง่าย อาจารย์ผมว่าไม่ตายง่ายแข็งแรงแข็งแรง
พระอาจารย์รู้อาจารย์พระอาจารย์โอ๋อะนะพระอาจารย์องค์เสนาอยู่ live longer than live longer so you can do this for them
ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
have a healthy
เออแต่ด็อกเตอร์เอ็มออนก็ยัง90กว่าเนาะ ด็อกเตอร์เอ็มออน <coughs> ที่
ที่แคนเบราค่ะ
แคนเบราเออ
แกก็ยังดูแข็งแรงนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เอามาให้แต่ผม
20 ปีเหมือนเดิม
90 แล้วเหรอฮะ
ไม่ ของ
90กว่า 9 91หรือ92เนี่ยแหละ
90 กว่า
บอกว่า
เหรอ
ขับรถมาวัดเองเนี่ยน่ะ
มีคนใส่แรกนี่นะ
ค่ะ
ถาม หลวงพ่อ
ดีมากเลย
เออ สมัยก่อนด็อกเตอร์เอมอนแล้วพาไปดูนั่นดูนี่ตอนมาพักกับวัด
เปิดงานกันเป็นเล่าแล้วเยอะๆ
เออ
ผมเนี่ย เด็กอ่อน เราเด็กอ่อน
เตอร์เอ็มออน เหมือนเดิม
เป็นด็อกเตอร์สาขาไหนฮะเป็นเอก
ไป ไม่ทราบเหมือนกันแต่
เรียกด็อกเตอร์เอ็ม
อืม มาอยู่นานแล้วตั้งแต่ก่อนสร้างวัด
ได้
ค่ะ
อาตมาก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันนะ ด็อกเตอร์สาขาแบบ สาขาสร้างวัด
โอ้ยพระอาจารย์ทำอะไรเห็นแล้วน่าเหนื่อยแทนนะ
โอ้ เอาเข้าอุโมงค์นั่นมันร้อนๆเนาะ4 กิโลเมตร